สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับอะไรนะ สีมื้อนี่ <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้พวกเราเตยล่ากันเรียบร้อยแล้ว กำลังพากันเก็บข้าวเก็บของเดินทางต่อ พรุ่งนี้งานเราที่ไหนนะเธอเออวันนี้เนาะ
บางพลี
บางพลีโอ้ กรุงเทพนะคะ เจอกันนะคะที่กรุงเทพเฮา พอกันป้าดเงินตินี่ พี่คือสิบ่มีวาสนาได้จังซี่ดอก
อย่าว่าถอ หอยเต็มหัวอยู่กูเมื่อ
ฮะ
หอยเต็มหัว
ใบไม้ติ <laughs> บาดอย่าลวงให้บอสได้ยินได้ฉันตกงานนี่จังสิ
ต้องสะบัดต้องสะ
เออเออเออ เตะขาน้ำฉีกขาฉีกขา <laughs> บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยครับผม พี่สุเสร็จยังเนาะ ไปละพี่สุเฮา ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปแล้วเดินทางปลอดภัยค่ะ ไปพักที่ไหนกัน
โอ้จะอยู่หมองเดียวกันนะละจ้า
เอส อาร์ เหรอ
รู้ไหมเนี่ยเขาจะพาตัวเองไปนอนไหน
บัว
รีสอร์ทพี่มดนั่นแหละ
เอาเหรอ
แค่ขยายเป็นซองใหญ่
เฮลเฮลใส่เสื้อผ้าครบเบิดไปโอเค
ครบไปแล้วครบไปแล้ว
ปลอดภัย
เอฟซีตื่นนี่
ป้าเต้นนี่เป็นเต้น
มาบอมามาบอ
โอ๊ย นี่แม่ไม่เงียบปั่นมันสิทำขายของให้เจ้าเด้อนี่
ไม่ยังอีก
มัน
ก็จะกินเบิดขึ้นกับตายไม่ได้ตัวโคตรมามีมงย่อย
ซูมินตาคาเฟ่
เกือบใครนี่เกือบใครเกือบใคร
เออเกือบใคร
เอฟซี
อย่าไปหาลอยของเพิ่นเด้อ ไฟเริ่มดับแล้วพี่น้อง ออมแอมบ๊ายบาย เดินทางปลอดภัย สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะบ๊ายบายครับผม เดินทางปลอดภัยค่ะ เออ นั่นนั่นนั่น คนข้างหลังค่ะ แล้วเขายกร่างเขาสีดาว
เอ้า
เกะกะว่า
เออ เขายัง
ทีมใส่ไม่ละสามบาทกูบ้างฮะน่ะ
เออ
ฮะ
ไม่ละสามบาทกูบ้างมึงเอาทีมใส่แล้ว
กูนี่
บอกภาษายังวะ เออ เมื่อกี้เป็นการพูดปกตินะคะ โอ้ยเจน้ำหวานแหม
หอบแล้วบ่
เจน้ำหวานหอบอีกแล้ว
หอบอีกแล้ว
สวัสดีค่ะเด
เป็นจั่งใดค่ะ
ฮะ
หายแล้วยัง
ไข้แล้วจ้าไข้แล้ว เดินทางปลอดภัยนะ
ปั้นผอมลงแรง
พี่น้ำหนักขึ้นอีกแล้วเด้ใส่ชุดบ่ได้เลยแม่น
แม่นบ่
<laughs> ไปมาเร็วมาเร็วล่างมาแล้ว
พี่ปั้นไปจั่งใดคะนี่
พี่ไปน้ำพี่สุกับปลาหมด
อันนี้ก็น้ำหนักขึ้นคือกันครับ
อย่าว่าเราคักแท้
เอามันแสบเนาะกินอิ่มแสบถ้าจะไปขัดขวางชีวิตเฮาปานนั้นอะไรมีความสุขก็เอาไปคันขยายก็ไปขยายชุดซะนั่นล่ะมีสองอย่าง
แม่นพี่ปั้น แม่นอยู่
บังคับบ่ได้ดอก <laughs> มันแสบเนาะ
มันอดบ่ได้แหมพี่ปั้น
เดึกมากก็หิวเนาะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ไป บ๊ายบายครับผม นี่ล่ะเฮา
บ่ได้ไปหาพี่ปั้นจักเทื่อมันบ่ว่างเพราะว่าเต้นนำค่ะ
เอ้ยว่างก็ไปหาแหน่เหงาเหงา
ลงมากับ ลงมาก็เปลี่ยนชุดบัดทีนี้พอลงมาฉากจากฉากพี่ปั้นก็ขึ้นฉาก
เออแมนสลับกัน
แม่นค่ะ
โตลงพี่ขึ้น
ค่ะบัดทีนี้ตอนตอนคอนเสิร์ตก็เต้นนำเปลี่ยนชุด
เก่งหนูเก่งมากๆสู้ๆนะคะ
ก็เลยบ่ได้ไปหา ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยครับผมดีค่ะ
ถ่ายถ่ายรูปให้พ่อนะ ส่งเข้าไปแชทเด้อ
ได้เลยพ่อเอาเด้อ
มามามาพี่
หนึ่งสองฮะ
อันนี้ทำคลิปเหรอ
หนูทำคลิปอยู่นะนี่อ่ะหนึ่งอ่ะหนึ่งสองเอาหนูไปมีส่วนอย่างกับเพื่อนดิโอเคโอ้อยู่ข้างล่างก็ได้เหรอ
เออก็ได้ โอ้ป๋ายืนนะเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับพ่อ
เอาเหรอของหนูล่ะคุณพ่อหนูยังไม่ได้เลยบนเวทีได้ข้างล่างยังไม่ได้
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกหลังไมค์ให้
เออ <laughs> ขอบคุณคุณพ่อมากค่ะเออเอพี่สุยังไม่เสร็จเลยรอพี่สุค่ะเป็นไงนอนอิ่มบ่เออนอนอยู่บนคืนบ่บ่อิ่มเหรอ
ที่เหลือประมาณห้าร้อยเดี๋ยวให้อาจารย์นักดนตรี
เออแมนค่ะแมนแมนถูกต้องเลยค่ะแม่นุ้ยแม่นุ้ยจ้าหันมาฟังปั่นสักนิดนะฟ้าวันนี้ก็ทักเปียงามแถววันนี้
อ้าวพจมาน
พจมาน
เขาน่ะพจมานแต่แม่นุ่ยน่ะนางมาร
เฮ้ยไม่นะใจดีสำหรับลูกอยู่
อืม
โอ้ยพาพี่ซูเนี่ยพี่ซูแล้วเรียไปหมดเลยอืดนั่งน้ำแม่ก็แบบ
งานงานงาน
นั่งเบิ้งหมอเขาสองหมอ
มานบ่ได้ปนบ่
ฮะ
ได้ปนบ่
ปนหยัง
บ่ได้ปนนำเพิ่นบ่
บ่แล้วบ่ได้ปอกได้ปนอิหยังลูกพามานั่งเฝ้าแม่เลานึ่งข้าว
ว่าเขาไปเก็บเที่ยงแล้ว
นี่นะคะวิธีแม่ครัวของเรา วิธีแม่หันหน้ามาถ่ายรูปหน่อยจ้ะ โอ้ย
แหล่แอดแปดอยู่
โอ้ยงามคือเก่าเหรอคนงามเขางามจากภายในออกสู่ภายนอก ข้างบนก็สิเฮ็ดหยังนั่นน่ะเนาะคะขึ้นห้างเบ้ยคักโพดโพน้อยพอคอย
เบิ่งเขาลงเพลงประกวดลงเพลง
โอ้ทางนั้นแบกแล้วแบกแล้วสายแบก ไทยกบ ป๊าดมื้อนี้พระจันทร์เต็มดวงแฮง
นอนหนางานบ่
อ่าไปนอนรีสอร์ทปราโมทย์คือเก่าค่ะ
มื้อเช้าค่อยไป บ่ายค่อยไป
แม่นค่ะ เดินทางละประมาณบ่าย
นอนอิ่มพุ่นล่ะ
จ้ะ
เห็นมันเป็นมันค่อยไปไปก็โอ้ยมีหนองอยู่นะ
แม่นอยู่
คือพวกแม่บ่ได้เด้นอนห่มห่มรถห่มเรือไปเด้ พอแล้วแม่ไปเด้ ไปห้องน้ำมาโอ้ยมาหนึ่ง
ไกลบ่แม่
ห้องน้ำเขาพูดแล้ว พูดพวกก่อสร้าง
มันจะติดลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ย เปิดแห้งเขาแห้งเขาไอ้พ่อ หามเว้าพื้นคนกำลังถ่ายคลิปอยู่ <laughs> เห็นพี่สูบไหมพี่สูบมายัง
เอาเต้นแล้วคือแล้วแล้ว ไม่รับไปแล้วบ่แล้วยังเสร็จ
ไปใส่จอบอยู่นั่นเย็นขึ้นได้มาอยู่ จินมาแล้วจินมาแล้วจินเห็นพี่สูบบ่ พี่สูบแล้วแล้วไป โอเค โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ ปันปันต้องลาไปแล้วขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าและก็อย่าลืมอย่ากดข้ามโฆษณาด้วยเพื่อเป็นการสั่งรายได้พวกเราค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จ้า
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ